เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GawGaBa ครับ วันนี้ก็จะมากด Solo กันอีกเช่นเคยนะครับ ใน อี พี ที่ สามสิบเอ็ด เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะไปถึง plat หนึ่งหรือเปล่านะครับ เกมวันนี้จะเป็นยังไงเชิญไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับผม Border ครับ My God I am in Jackie Boy เราได้ตัวแข่งแล้วตอนเนี้ย Divo Esports คาลิปสออ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ <laughs> คนไทยแน่นอนครับผมบอกเลย ผมจะได้ขอเป็นภาษาไทยสักที part ที่แล้วก็ขอเป็นภาษาไทยนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนไทยแต่รอบนี้รู้ครับโอเค จะได้คุยเป็นภาษาไทยเข้ามาสี่ครับ ไฮกิกกี้ <laughs> เอฟ ซี เฉย เขาเล่นห้องบนก่อนแน่นอน ชัวร์ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าห้องล่างนี่ผมหน้าแหกเลยนะ น่าจะห้องบนแหละดูจากทรงฮันนี่ฮันนี่วาคิลี่เขามีวอลวะลาเนาแน่เลยวะเฮ้ย ไม่ถึง เออ จริงๆมันยิงเอาก็ได้นะ แต่ผมคันมืออยากยิงกล้อง มาถึงใช้กระสุนยิงเอา ไม่ค่อยเสียเวลาเท่าไหร่กล้องแบบผมว่าเขาลั่นเอาแน่ๆโอ้ my god เฮ้ยเราโดนไหนวะฮัลโหล
ซีซีตัวแล้วก็บันไดดำ
โอ้แม่นเกินคนนี้ ซีซีครับ เออ นายทราครับ โดนบัณฑิตป่าทีรู้เหลือง เมื่อกี้คือแบบบัณฑิตป่าโคตรคมอ่ะจริงๆผมเห็นตัวแวบเดียวกำลังจะยิงสวนเลย แต่เข้าหัวผมละ จะแม่นไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเจาะบนดีกว่าครับมีคนเล่นฟอสตรง โอเค คนเล่นฟอสคัสตอม เอาโดนมาเซฟอีดีกว่า เฮ้ยทำไมผมได้ยินเสียง ซี โฟ วะ เอามี ซี โฟ ใต้อีครับ ใต้บันไดอี
มีใคร
ออฟฟิศตัวหนึ่งครับ ออฟฟิศเป็นบัณฑิต ยังอยู่ออฟฟิศ ผมโดนให้แบบ โทษทีครับ เมื่อไหร่ไปอาใครเมื่อไหร่วะ
อยู่ข้างนอกห้องอาชีพ ไม่ได้ตาย
ผมเปิดไม่ได้วะ มันมีใครอยู่
ในไซส์สองตัว หนึ่งถึงสองตัว เวิร์กช็อปตัวนึง
โอ้ ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> สวยงาม เพื่อนๆ พอจะ อืมบอกเลย ผมไหลมาไม่เจอใครเลยเลยวะ เขาหยิบคาอิดมา ผมจะเปิดแฮทยังไงดีวะ ผมต้องหยิบเทอร์ไมต์ดิ ใช่ไหม เพราะว่าเทอร์ไมต์แปะ soft wall ข้างๆได้ไง ถ้าหยิบฮิบานะปุ๊บนี่คือจอไม่ได้นะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวโดนเซเว่นแถวอีทเหมือนเดิมครับ มีวามาเยเกอร์ จะเป็นเพาโอเค ไม่มีใครอีก ทีนี้ ผมน่าหยิบฮิบานะมาถ้าแบบเจออย่างงี้ ซีซีแล้วเนาะ ไม่เอ้ย ไม่ออกหลังผมเลยเนี่ยว่ะ
ตามตัว
อยู่ในอาร์มรี่ โอ้ my god ผมไม่รู้ว่าซีซีมีเมื่อกี้ timing ส่วนผมพอดี ผมกะจะเข้าอันนี้ไปเลยนะ armory เมื่อกี้เห็นเคลียร์แล้ว ไม่ออกมาหลังผมเลยเนี่ยว่ะ เล่นบัณฑิตดีกว่า
ระวังรัชนะจ๊ะ
บอกระวังรัชจะไป ทีมนู้นเขาน่าจะเล่นเร็วอยู่อะ ดูจากทรงแล้วอะ กล้าพีกล้านี้มาก เออมีกล้องนอกโอ้โหโดน โดนตรงระเบียงเยอะมากเกกกี้บอย อำรู้รัดเข้า สวยงาม
กลับแล้วพี่
มันห้อยระเบียงคนหนึ่ง
คัตตอมเข้า
ระเบียงซีซี
หน้าประตู
แอด
บอมดรอปบอมดรอปข้างนอก อัมบรี ยูแฮกเกอร์ ถามใครปะนะ คือที่ผมไม่ค่อยพูดนี่ไม่ใช่อะไรนะครับทุกคน คือผมง่วงครับ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นวันที่ มันเป็นตอนกลางคืนแล้วผมอัดมาหลาย อี พี แล้วนะครับ ก็จบตอนนี้จะไปนอนแล้วอย่างเงี้ย ก็เลยอัดทิ้งไว้อีกตาหนึ่งนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ ทุกคนอย่าตกใจ คือตอนนี้ภาพทุกอย่างมันเร็วมาก ผมไม่เคยเห็นการ reinforce ที่มันเร็วขนาดนี้ ผมพูดเลย ปกติ reinforce มันจะช้ามาก แต่ตอนนี้รู้สึกว่าแอนิเมชันมันเร็วมาก ผมว่าตาผมไปแล้ว ง่วงอะ แล้วเราง่วงเราจะเห็นอะไรเร็วขึ้นนะครับ เราก็รู้สึกว่า frame rate มันเยอะขึ้นเลยนะ เหมือนเล่นจอ สองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์อะตอนเนี้ย <laughs> เห็นไหม ทีมมันรัดอีกปะเนี่ย เคยเพื่อนเรียนฟอร์ละ
มีโนแมด
มีคนห้อย สักที่หนึ่ง
โนแมดตาย
สวยสดงดงาม
ผมโดนฟรีไฟร์
สี่สี่
ทำไมเจ็บ สองบาร์ อยู่ในไซส์ครับ มีอีกตัวนะในไซส์อะ Oh my god nice try ว่ะ nice try ละ เกมไวมากอะคือแบบแลกกันยับเยอะแยะเยอะแยะ อะไรคือเยอะแยะเยอะแยะวะ คือเทรดกันมันมากไวคิลี่ตัดได้ปุ๊บไวคิลี่ตายผมไปตัดได้ปุ๊บผมก็ตายอย่างเงี้ยแลกกันหมัดต่อหมัด โอ้โห ติดกันเป็นพืช โอเค รูพอสวยพอ เอาไว้ช่วยยิงจากด้านบนนะ
ซีซีจะเข้าอาร์มารี่
มีตัวหนึ่งหน้าสิหน้ามรี มองเหมือนกัน ผมไม่น่าพลิกไปเลย อยู่หน้าห้องน้ำหน้าปอตัวหนึ่งแน่เลย บอมเขา drop armory โอ้ my god
Inside inside.
โอ้ my god เอาไว้ น่าจะโลทั้งคู่ครับ
อ๋อ
พลาดเลยเมื่อกี้ ผมไม่น่าไปปาดเลยวะ ผมเห็นบีจิวจะเอาไงตอนแรก อ๋อผมไปเสียไอซ์เลต ผมคือตัวการทำให้ทีมแพ้ดีๆนี่เอง จี จี เอาไม่นะ น่าจะลบเยอะอยู่ครับ เจ็ดสิบสี่ แต้ม โอเคครับ เราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้ก็แพ้ไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับซีซั่นนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันครับผม
Yeah, stop wasting my time. Trying to get mine, get out the way. Move, trying to get paid. Bands on the way, just bought a safe. Ooh, crib with a gate. I need me a lake, but that's on the way. Ooh, yeah, that's on the way. Yeah, that's on the, that's on the way.